ด้วยอานุภาพแห่งลักษณะของพระมหาบุรุษสามสิบสองประการ แห่งพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้มีพระสิริ ปัญญาญาณ เดช ความสำเร็จแห่งชัยชนะ ฤทธิ์อันใหญ่มาก คุณอันยิ่งใหญ่ และพระบุญญาธิการอันไม่มีประมาณ ผู้สามารถในการห้ามสัพพะอันตรายทั้งหลาย ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธลักษณะเล็กๆน้อยๆอีกแปดสิบประการ ด้วยอานุภาพแห่งมงคลหนึ่งร้อยแปดประการ ด้วยอานุภาพแห่งฉัพพรรณรังสีรัศมีหกประการ ด้วยอานุภาพแห่งพระเกศมาลา ด้วยอานุภาพแห่งพระบารมีสิบประการ ด้วยอานุภาพแห่งพระอุปบารมีสิบประการ ด้วยอานุภาพแห่งพระปรมัตถบารมีสิบประการ ด้วยอานุภาพแห่งศีล สมาธิ ปัญญา ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธรัตนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมรัตนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระสังฆรัตนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระเดช ด้วยอานุภาพแห่งพระฤทธิ์ ด้วยอานุภาพแห่งพระกำลัง ด้วยอานุภาพแห่งธรรมที่ควรรู้ ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรม แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ ด้วยอานุภาพแห่งโลกุตตรธรรมเก้าประการ ด้วยอานุภาพแห่งอริยมรรคแปดประการ ด้วยอานุภาพแห่งสมาบัติแปดประการ ด้วยอานุภาพแห่งอภิญญาหกประการ ด้วยอานุภาพแห่งพระญาณที่รู้แจ้งอริยสัจสี่ประการ ด้วยอานุภาพแห่งพระญาณอันเป็นกำลังสิบประการ ด้วยอานุภาพแห่งพระสัพพัญญุตญาณ ด้วยอานุภาพแห่งพระเมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา ด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรทั้งปวง ด้วยอานุภาพแห่งการระลึกถึงพระรัตนตรัย ขอให้โรคทั้งหลาย ความโศก ความจันไร ความทุกข์ ความเสียใจ ความคับแค้นใจทั้งปวงของท่านจงสลายไป ขอให้อันตรายทั้งปวงจงสลายไป ขอให้ความคิดดำริทั้งหลายทั้งปวงของท่านจงสำเร็จด้วยดี ขอความเป็นผู้มีอายุยืนจงมีแก่ท่าน ขอความเป็นผู้มีความพร้อมเพรียงด้วยความเป็นอยู่ถึงหนึ่งร้อยปีตลอดกาลทุกเมื่อเทอญ ขอให้เทวดาผู้มีหน้าที่รักษาทั้งหลายผู้สถิตอยู่ในอากาศ ในภูเขา ในป่า และในสถานที่ต่างๆ ในแม่น้ำคงคาและมหาสมุทร จงตามรักษาท่านทั้งหลายตลอดกาลทุกเมื่อเทอญ ได้มีการป้องกันความชั่วร้ายของพวกดวงดาวที่ให้เคราะห์ ยักษ์ และพวกภูผีปีศาจทั้งหลายแล้ว ด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงกำจัดความจันไรชั่วร้ายทั้งหลายที่เกิดจากดวงดาวที่ให้เคราะห์ ยักษ์ และภูผีปีศาจทั้งหลายแล้วเหล่านั้นเสียเถิด